สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับสิพาทุกคนเนาะครับมือใหม่เนาะครับมาเฮ็ด หนวดกุ้งเนาะครับนี่หนวดกุ้งบางคนก็ยังบ่ทันเฮ็ดเป็นเนาะครับ สำหรับมือใหม่อาจสิบ่ทันรู้ว่าอิหยังเป็นหนวดกุ้งเนาะครับนี่ ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ธรรมดาเนาะครับเฮาสิเอาไป ตัดแล้วก็เฮาสิวัดขนาดตามที่เฮาต้องการเนาะครับ40 50 60ก็แล้วแต่เนาะครับความยาวของบั้งไฟของเฮาเนาะครับนี่ ตัดมาแล้วก็สิพาประมาณนี้เนาะครับนี่ เห็นบ่เนาะครับนี่ตัวนี้มันก็งอเนาะครับบ่ตรงเนาะครับเฮาต้องเอาไปดัดก่อนเนาะครับเอาไปดัดก่อนที่สิเป็นหนวดกุ้งเนาะครับนี่ดัดให้มันตรงเนาะครับนี่ มันงอแบบนี้เนาะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนาะครับผมสิ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮาสิมีวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะครับสำหรับหนวดกุ้งเนาะครับนี่ อันดับแรกอะ เนาะครับนี่เอาผ้าชุบน้ำแบบนี้เนาะครับพอเปียกๆหมาดๆเนาะครับแล้วก็หาไม้หนวดกุ้งมาตัวที่เฮาสิ คัดเลือกเอาเนาะครับตัวที่เฮาสิเอามาเฮ็ดหนวดกุ้งเนาะครับก็เปิดแก๊สเนาะครับแบบนี้หรือบางคนก็สิสุมเตาถ่านก็ได้เนาะครับหรือบางคนก็สิมีแก๊สกระป๋องเนาะครับ เอาไม้เนาะครับร่นไปแบบนี้เลยเนาะครับนี่ ร่นให้ไฟเนาะครับเขาให้เฮ็ดไม้ไผ่ที่เฮาตากให้มันแห้งเนาะครับให้มันอ่อนเนาะครับนี่ แล้วเฮา สิเอาไปดัดเนาะครับเนาะแล้วก็เฮ็ดให้มันตรงเนาะครับเฮาสิเลือกว่าให้มันตรงไปทางใดที่เฮากำหนดเนาะครับเนาะ ไม้ไผ่ก็ถือความร้อนเนาะครับเขาก็สิอ่อนโตลงเนาะครับนี่ แนมเบิ่งเนาะครับนี่แนมเบิ่งว่ามัน ตรงบันไดบิดบันไดเนาะครับนี่ เอาสิเอาไปดัดเนาะครับ หลังจากที่ดัดได้แล้วเนาะครับเราก็สิเอาผ้าที่เราชุบน้ำไว้เนาะครับนี่ ลูบเนาะครับลูบเพื่อให้ ไม้เขาแข็งเนาะครับแล้วก็เซตโตลงเนาะครับนี่ เขาสิคงลูบไว้เนาะครับหลังจากที่เราลูบน้ำแล้ว เราก็เบิ่งอีกข้างหนึงเนาะครับนี่เนี่ยเบิ่งเนาะครับมันตรงบ่ นี่เนาะครับมันยังบิดอยู่เนาะครับนี่เราก็สิร่นเนาะครับ ผมร่นแบบนี้เพื่อหยังเนาะครับเพื่อบางเทื่อไม้ไผ่มันสิดูดความชื้นไว้เนาะครับนี่เฮามาร่นแบบนี้เนาะครับเขาสิคายน้ำออกมาเนาะครับไม้เขาก็สิแห้งเนาะครับเขาก็สิเบาดีกว่าที่เฮาบ่ได้ดัดเนาะครับเนาะ แนมเบิ่งเนาะครับนี่เฮาสิดัดไปทางใดเนาะครับนี่มันงอไว้เข้าข้างนี้เนาะครับเฮาก็พลิกข้างนี้ หลังจากที่ผมดัดเสร็จเนาะครับนี่มันสิออกมาเป็นแบบนี้เนาะครับนี่ มันตรงแล้วเนาะครับแบบที่เฮาได้ขนาดที่เฮาต้องการเนาะครับนี่ เนาะครับก็ให้ทุกคนเนาะครับ พาใหม่เนาะครับนี่พาตัวที่เฮาอันนี้ออกเนาะครับนี่ เอาขนาดที่เฮาต้องการเนาะครับเฮาสิเอาใหญ่เอาหน่อยเนาะครับก็พาเอา พาให้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะครับสี่เหลี่ยม นี่เนาะครับ ทั้งข้างนี่ก็พาเนาะครับข้างนี้ก็พาเนาะครับนี่เห็นบ่มันใหญ่บ่ซ้ำกันเนาะครับนี่ เฮาก็พามันเสมอกันเนาะครับนี่ ทางนี้เนาะครับสิเป็นโต๊ะที่ห้องหางเนาะครับนี่ทางนี้สิเป็นโต๊ะห้องหางเนาะครับนี่วันที่เฮาสิวางหางเนาะครับนี่ ทางที่สิเป็นโต๊ะวางบั้งไฟเนาะครับนี่ พาได้แบบขนาดที่เฮาต้องการแล้วเนาะครับนี่เป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วเนาะครับนี่ ฝั่งผีสิเป็น ไอ้ ทางไฟเนาะครับนี่ทางนี้สิเป็นข้างหัวบั้งไฟเนาะครับนี่ข้างบนเนาะครับคือเอาไม้ไฟคือเอาไม้ไผ่ เงามันเนาะครับเฮาสิเอาลงเนาะครับปลายมันสิเอาขึ้นเนาะครับนี่ วัดเนาะครับ วัดตัวกันไฟเนาะครับอยู่ที่11เนาะครับนี่ ขีดอยู่ที่10เนาะครับแล้วก็11เนาะครับนี่12ขีดแบบนี้เนาะครับตัวนี้สิเป็นโต้กันไฟเนาะครับนี่10เส้นเนาะครับนี่10เส้นเนาะครับเฮาสิปาดออกบนนี้เนาะครับนี่10เส้นแล้วก็บางคนสิเอา5เส้น7เส้นก็แล้วแต่เนาะครับนี่แต่ของผมนี่ตัวนี้ใส่ พายเขาเอิ้นพายเนาะครับพายกันไฟ10เส้นเนาะครับนี่ขีด10 10 11 12เนาะครับเดี๋ยวบางคนยังบ่ทันเข้าใจเนาะครับว่าขีดเพื่อเป็นหยังเนาะครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยเนาะครับอาจสิเข้าใจเนาะครับนี่เฮ็ดตามผมไป เอามีดตอกเนาะครับนี่ปาดลงแบบนี้เนาะครับนี่ ปาด3เส้นเนาะครับ ปาดมาได้3เส้นเนาะครับนี่ปาด3เส้นแบบนี้แล้วเนาะครับนี่ สิเอามีดเนาะครับ บักลงแบบนี้เนาะครับนี่บากลงเลยเนาะครับนี่ บากลงก็ปาดออก ปาดตรงๆเนาะครับอย่าให้ปาดอย่าให้มันเอียงเนาะครับนี่ปาดตรงๆเลย นี่นะครับกดลงไปเลยครับเอามีดกดลงไป หนวดกุ้งตัวนี้บ่ต้องสั่งเนาะครับหรือบางคนสิสั่งก็ได้แล้วเนาะครับเนาะแล้วแต่บางคนถนัดเนาะครับ แต่ของผมบ่ได้สั่งเนาะครับ นี่บากลงแบบนี้ยังบ่ทันเสร็จเนาะครับพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยเนาะครับนี่ ปาดออกเนาะครับนี่ ถ้ามันบ่ได้ฉากเนาะครับมันก็รอให้มันได้ฉากเนาะครับนี่ให้มันงาม นี่เนาะครับเสร็จไปแล้วขั้นตอนหนึ่งเนาะครับนี่ เส้นที่10 11 12 13เอ้ยเส้นที่10 11 12เนาะครับนี่บัดนี้เฮาปาดฟังปูนแล้วเนาะครับเฮาสิมาปาดเนาะครับนี่จากเส้นที่11เนาะครับนี่ปาดลงไปเลยเนาะครับ ปาดลงแล้วก็บากเนาะครับนี่ ปาดให้มันฮอดเส้นที่12เนาะครับนี่ที่เฮาขีดไว้เนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับสิเป็น ร่องใส่ลวดเนาะครับนี่ใส่ลวดใส่เสือกฟางเนาะครับนี่ปาดลงไปเนาะครับ นี่เนาะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะครับนี่เริ่มมีเขาโค้งแล้วเนาะครับนี่ เริ่มสิเป็นไม้หนวดกุ้งแล้วเนาะครับนี่ จับแบบนี้เนาะครับนี่ เส้นที่12เนาะครับนี่ เหลาไปเลยเนาะครับนี่ ปาดไปแบบนี้เนาะครับนี่ ข้าง ปาดข้างนึงแล้วเนาะครับต่อมาสิเป็นข้างที่2เนาะครับนี่ปาดแบบนี้ ต้องหา ผ้ามาเนาะครับนี่มาพันไว้เนี่ยเนาะครับกั้นเสียนปากมือเนาะครับนี่ บัดนี้ก็ปาดท้องเนาะครับนี่ตัวนี้สิเป็นทางที่เฮาสิใส่บั้งไฟเนาะครับ นี่ หรือบางคนเนาะครับสิหาลูกหมูเนาะครับมาปาดเนาะครับลูกหมูปาดเนาะครับมันสิงามมันเนาะครับมันสิเนียน มันสิเสมอดีเนาะครับนี่แต่ผม บ่มีใบอันนั้นเนาะครับผมเลยบ่เฮ็ดเนาะครับผม เหลาเอาดีกว่าเนาะครับง่ายดี บั้งไฟ6หุนเนาะครับ42เส้น43เส้นเนาะครับ ต้องมัดลวดประมาณ7หล่องเนาะครับ7หล่อง8หล่องเนาะครับนี่ ถ้าเบิ่งว่า7หล่อง8หล่องเขาเซ็ตแบบใดเนาะครับนี่เดี๋ยวผมเซ็ตให้เบิ่งเนาะครับ ถ้ามัดห่างเนาะครับบั้งไฟมันสิ เล่าพับง่ายเนาะ ถ้าว่า7ถึง8หล่องเนาะครับนี่กำลังงาม ส่วนมากเขาสิเอา7เนาะครับมันพอดี นี่เนาะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะครับนี่ถ้ามันได้แบบนี้แล้วเนาะครับถ้ามันงอเนาะครับให้ทุกคนเนาะครับเอาไปดัดอีกเนาะครับนี่ดัดอีก ดัดให้มันตรงเนาะครับ แล้วเสร็จแล้วเนาะครับ ผมได้ไปดัดเนาะครับนี่ดัดให้มันตรงกว่าเก่าเนาะครับนี่ นี่เนาะครับไม้นกกุ้ง ป้ายตัวนี้กับป้ายตัวนี้เนาะครับต้องตรงกันเนาะครับนี่ เฮาสิบาก จักหล่องเนาะครับนี่เฮาต้องเอาตัวนี้เนาะครับเฮาสิเข้าบัง หางเฮาเนาะครับนี่สิเข้าบัง14เข้าบัง15เนาะครับนี่สิเอามาเทียบแบบนี้เนาะครับนี่สิเฮาจังสิฮู้ว่าตำแหน่งที่เฮาสิบากมัดลวดมันอยู่บันไดเนาะครับนี่ตัวนี้เนาะครับวัดจากนี้มา13 14เส้นก็แล้วแต่เนาะครับแล้วแต่คนที่เข้าบังเนาะครับนี่ก็ให้เอาทุกคนเนาะครับเอาไม้หนวดกุ้งเนาะครับนี่ มาเทียบกับเส้นที่เฮาใส่ไว้เนาะครับนี่จากเฮาสิฮู้ตำแหน่งเนาะครับของว่า บันที่เฮาสิมัดลวดเนาะครับนี่ ตัวนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งพอขาวๆเนาะครับตามหลักนี่เนาะ เฮาต้องเอาไม้ไอ้นี่เนาะครับนี่เอาเสือกมามัดแล้วก็หยอดกาวเนาะครับแล้วเฮาสิบากเนาะครับนี่ ขีดไว้ก่อนเนาะครับผมสิขีดตำแหน่งไว้ก่อนเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับสิเป็นบ่อนมัดลวดเนาะครับ เปาะที่3เนาะครับนี่ ตัวนี้เปาะแรกเนาะครับเปาะ2เปาะ2เฮาสิเอาแค่ บ่จำกัดเนาะครับบ่ต้องแบ่งครึ่งเนาะครับนี่เอาแค่นี่เนาะครับนี่เขาเอิ้นตาของขอเนาะครับของขอของ หางบั้งไฟเฮาเนาะครับนี่ขีดเลยเนาะครับนี่นี่นะครับนี่ได้เส้นแบบนี้แล้วเนาะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิบากให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮาสิบากจังได ปาดลงเลยเนาะครับนี่ ตัวนี้บ่อนสิเป็นไส้ลวดเนาะครับนี่ถ้าเบิ่งเด้อมันสิว่าให้มันเป็นจะได้7แถวเนาะครับ7เปาะ เนาะครับนี่ ตามหลัก ที่ผมเฮ็ดเนาะครับนี่เราต้อง เอา หนวดกุ้งเนาะครับ หนวดกุ้งคือว่าติดกับหางบั้งไฟก่อนเนาะครับเฮาก็สิ สั่งเฮาก็สิเหลาเนาะครับแล้วก็เฮาแล้วแต่คนเดินบ่เดินเนาะครับนี่แล้วเฮาก็สิเอาเชิดบ่เชิดเอาเสมอเนาะครับนี่เฮาค่อยมาแต่ง บ่อนที่เฮาสิมัดลวดเนาะครับนี่ตัวนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเนาะครับ บางคนอาจสิบ่ทันเข้าใจเนาะครับเนาะนี่เฮ็ดแบบนี้เนาะครับ นี่นะครับ1 2 3เนาะครับนี่ เฮาก็สิวัดจาก ตัวนี้ไปเนาะครับนี่ เอา ถ้าบางคนบ่วัดเนาะครับก็เอาตัวนี้เนาะครับไม้หนวดกุ้งตัวนี้เนาะครับไปเทียบกับบั้งไฟเนาะครับ ความยาวเท่าใดก็อยู่ที่เฮาต้องการเนาะครับ ตัวนี้หัวบั้งไฟเฮาสิเกาะไว้ประมาณ3เซนเนาะครับนี่หัวบั้งไฟถ้าเอาบั้งไฟมาเทียบเฮาสิเกาะจากหัวบั้งไฟมาหาตัวนี้นะครับนี่ เฮาก็สิกะเอาเนาะครับเอ้ย นี่นะครับตัวนี้มัน24เนาะครับนี่ เกาะจากนี่มา24เนาะครับเฮาก็แบ่งให้มันได้3อัน4อันกับ24เนาะครับนี่ ตัวนี้ต้องเป็น6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18 6 4 24เนาะครับนี่ ไอ้ล็อกหนึ่งกับ6เส้นเนาะครับนี่6เส้น6 2 12 38นี่เนาะครับ ขีดก้อนเนาะครับนี่6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18ตัวนี้6 4 24นี่ขีดบนนี้เนาะครับ บากลงไปเนาะครับนี่ บางคนเฮ็ดหลายเนาะครับก็สิเฮ็ดแบบนี้ไว้เนาะครับมันง่ายเนาะครับ ง่าย เวลานั้นก็จับมัดจับมัดเลยเนาะครับ นี่เนาะครับมันสิได้แบบนี้เนาะครับนี่ทุกคน ผมสินับให้เบิ่งเนาะครับนี่ ตัวนี้เปาะแรกเนาะครับนี่เกาะจากหัวมาเนาะครับนี่ประมาณ3เซนเนาะครับเปาะหนึ่งลวดที่2เนาะครับ ลวดที่3เนาะครับ ล็อกที่4เนาะครับล็อกที่5เนาะครับนี่ล็อกที่6เนาะครับนี่ล็อกที่7เนาะครับนี่ตัวนี้สิเป็น หางของบั้งไฟเนาะครับบ่อนที่เฮาใส่เถื่อนเนาะครับนี่ ตัวนี้ก็สิเป็นแถวนี่ลำโตมาหาเนาะครับนี่ลำโตจนสุดนี่เนาะครับประมาณ6-7เปาะเนาะครับนี่อยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่ ถ้าเราเอามาใส่บั้งไฟเนาะครับนี่มันสิเป็นจั่งซี้เนาะครับนี่ เอาไว้ใส่กับหางบั้งไฟมันสิเป็นลักษณะสีเนาะครับ นี่ หวังว่าเนาะครับคลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องมือใหม่เนาะครับสำหรับผมกับบ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ